สวัสดี มื้อนี้สวัสดี สุขเสมอมันเสมอมัน เครือเก่าเครือเก่าเน่าแล้ว เครือใหม่จั่งได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตำบักหุ่งครับ สุดตอนนั้นครับผม ใส่มะกอกมะเขือเคีย ใส่ปลาแดก ปลาแดกยี่ห้อหยัง โฆษณาให้เพิ่นแหน่ อันเดียวได้เงินกินเหล้า อิหยัง ยี่ห้อหยังนี่
เชฟไพฑูรย์
เชฟไพฑูรย์ อดีต ผอ. เก่าครับผม เอาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ แนวแซ่บมันแซ่บจะได้เบิ่งมื้อนี้ ใส่หยังได้นี่ ผู้โด มีหมากหุ่ง มีหมากเขือเหลือง มีหมากนาวครับผม อันดับแรกนะครับ เบิ่งครับผม ต้องมาเฮ็ดยวก ยวก ยวก ที่เด็ด ที่เด็ดบ่กันนะ นี่ อายิโนะโมะโตะ อิบจะวัตถุดิบหลังจากธรรมชาตินะครับผม แต่เอาซองตั้งไว้ข้างก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบีบบักนาวใส่จักหน่อยครับผม เอาใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง เอ้ย หยาพี่น้องเอ้ย จ๋าหยา พุ้นนะครับ สีสันครับ แซ่บเกินนี่บ่มีอีกแล้วครับผม อ๋อ หวานนะ น้ำบักนาวใส่อีกหน่อยหนึ่งครับผม ต่อไปครับผม มะเขือเหลือ โอ้ มะเขือเหลือง มะเขือเหลืองครับผม เอา ครับผม มะเขือเหลืองครับผม ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งครับ แซ่บสิเด้ ร้านใดคิดว่าเจ้าของแซ่บครับ ประชันเลยครับผม ขอท้าชิงครับผม จากเชฟโดครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตุงบักฮำ โอ้ ตำบักฮุง บอกว่าเราเว้ากลับผิดเด้อนี่ ผิดพูดผิดใหม่ได้เด้อนี่ พอไป
พอแล้ว
เออ พอแล้วนะครับผม มะเขือเหลือ โอ้ มะเขือเหลือง
เอาแล้วบ่
เอาต่อไปพี่น้องเอ้ย นี่ อายิโนะโมะโตะ ใส่หน่อย บ่ค่อยแซ่บ ใส่หลาย แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้นี่ ใส่อีกแล้วบ่ ยัง น้ำปลา โอ้ น้ำปลา พี่น้องเอ้ย ยัว ยัว ยัวจักหน่อยหนึ่งครับผม เอา ใส่หยังบ่นี่ ใส่เส้นครับผม
คือบ่ซิม
บอย บ่ทันได้ลวก ซุมนี้บ่ได้ลวกคือเส้นก๋วยเตี๋ยวครับผม กินดิบก็ได้ คันว่าบ่ได้เป็นแพทย์เป็นหมอ เอาไปต้มมันเปื่อยค่อยมาตำก็ได้ครับผม ก็ได้
มันกินดิบบ่ได้
กินดิบบ่ได้เนาะ ใส่เบิ่งกันนะ จะใส่ถาดเด้อ ใส่โคกเลยละตำมันค่อยมาซอด ว่านะ อีหยา พี่น้องเอ้ย ยัว ยัวครับผม
โคกหน่วยบ่ใหญ่
โคกหน่วยบ่ใหญ่บ่ใส่ครับผม ใส่โคกน้อยๆนี่ล่ะพี่น้อง มา ผู้ใดว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บมาลองเบิ่งครับผม พอไปคุณดอก
พอแล้ว
เอาพอเดี๋ยวซิม ซิม ซิมบัดนี้ ซิม ซิม ซิมตอนเดียว โอ้ย ตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมใดบ่ได้แดกเขานอนก่อน ฝากกดซับสไครบ์ครับ กดแชร์ให้เขาด่าเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ